สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับหมิวนะคะนักกายภาพบำบัดจาก Rebalance คลินิกค่ะ วันนี้นะคะหมิวมีสาระดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ กับคำถามที่ว่า cardio หรือ weight training นะคะ เรานะคะควรที่จะออกกำลังกายแบบไหนนะคะ จริงๆแล้วการออกกำลังกายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนแบบไหนนะคะ ก็ดีกับร่างกายทั้งนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการผลลัพธ์ให้ได้ตามที่เราต้องการ อย่างเช่นต้องการที่จะลดน้ำหนักสร้างกล้ามเนื้อ หรือว่าต้องการที่ให้สุขภาพโดยรวมของเราเนี่ยแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกนะคะ การออกกำลังกายแต่ละแบบก็จะให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันออกไปนะคะ ทีนี้เราไปดูกันเลยค่ะว่า cardio นะคะเหมาะกับใครและการ weight training นะคะเหมาะกับใคร
การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ เป็นการออกกำลังกายที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อของหัวใจและปอดให้แข็งแรง ช่วยลำเลียงออกซิเจนเข้าสู่หัวใจและปอดได้ดียิ่งขึ้น และยังช่วยกระตุ้นอัตราการเต้นของหัวใจ ปรับความดันโลหิตให้เป็นปกติ และยังเผาผลาญพลังงานจากการทานอาหารส่วนเกินได้อีกด้วย การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ เหมาะกับผู้ที่มีความกังวลในเรื่องของสุขภาพหัวใจ หลอดเลือด ความดันโลหิต ปอด รวมไปถึงคนที่อยากลดน้ำหนัก และคนที่สนใจดูแลสุขภาพโดยรวม อยากมีภูมิคุ้มกันโรคที่แข็งแรง ชะลอความเสื่อมของส่วนต่างๆในร่างกาย อยากให้ตัวเองไม่เหนื่อยง่าย มีแรงเดินวิ่งหรือว่าขึ้นบันไดปีนเขาและสบายๆเป็นต้น ออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ แบบแรกคือแบบแรงกระแทกสูง เหมาะสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของกระดูก หรือน้ำหนักตัวที่มากเกินไป เช่นการวิ่ง กระโดดเชือก การเต้นแอโรบิก หรือการเต้นซุมบ้า ที่ 2 คือแบบแรงกระแทกต่ำ เหมาะสำหรับผู้ที่มีความกังวลในปัญหาของกระดูก หรือมีน้ำหนักตัวที่มากเกินไป จึงไม่สามารถรองรับแรงกระแทกที่เกิดขึ้นจากการใช้งานแรงขากับพื้นหนักๆได้ ได้แก่การขี่จักรยาน การว่ายน้ำ การเดิน หรือการออกกำลังกายด้วยเครื่องปั่นจักรยาน การออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งคือการฝึกกล้ามเนื้อที่อาศัยแรงของน้ำหนักจากอุปกรณ์ต่างๆ หรือน้ำหนักของร่างกายตัวเองในการเพิ่มแรงต้าน เมื่อเพิ่มแรงต้านให้กับกล้ามเนื้อเป็นประจำ จะทำให้กล้ามเนื้อเกิดการปรับตัวและแข็งแรงขึ้น สามารถที่จะต้านทานกับแรงหรือน้ำหนักต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น เวทเทรนนิ่งเหมาะสำหรับคนที่อยากมีรูปร่างที่กระชับ และได้สัดส่วนมากยิ่งขึ้น หรือผู้ชายที่อยากเพิ่มกล้ามเนื้อให้เป็นมัดๆหรือการสร้างซิกแพคบนหน้าท้อง หรืออาจจะต้องการเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายสามารถออกแรงได้มากยิ่งขึ้น ออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งจำเป็นต้องมีตัวช่วยที่เพิ่มแรงต้านให้กับกล้ามเนื้อ ได้แก่ดัมเบล ตู้น้ำหนัก หรืออุปกรณ์ยกน้ำหนักต่างๆ อาจจะเป็นการออกกำลังกายโดยใช้น้ำหนักของตัวเองเป็นแรงต้าน อย่างเช่นการใช้บาร์โหนตัวเป็นต้น หนักที่ใช้ยกในเบื้องต้นควรเริ่มจากน้ำหนักเบาๆก่อน เน้นน้ำหนักที่ไม่หนักมากแต่สามารถยกได้หลายครั้ง ราวๆ 3-4 สัปดาห์แล้วจึงค่อยๆเพิ่มน้ำหนักมากขึ้นหรือเพิ่มความยากของท่าที่ใช้ในการออกกำลังกาย สรุปแล้วนะคะ จากคลิปนี้เราเหมาะกับการออกกำลังกายแบบไหน จริงๆแล้วแนะนำให้ออกกำลังกายทั้งสองอย่างเนี่ยควบคู่ไปด้วยกัน เพราะหากอยาก cardio ให้ได้เต็มที่ต้องอาศัยกล้ามเนื้อที่แข็งแรงในการวิ่ง ว่ายน้ำปั่นจักรยานหรือการเต้น รวมถึงการ weight training เนี่ยยังต้องการ cardio มาเสริมให้มีพละกำลังที่จะออกแรงมากๆได้เรื่อยๆ เช่นกันค่ะ